ที่สตึกจังหวัดบุรีรัมย์ชาวนาเดือดร้อนอย่างหนักครับเพราะว่าระบบส่งน้ำชลประทานเนี่ยมันไม่ทั่วถึงจริงๆเนี่ยทั่วถึงนะน้ำก็ยังพอมีแต่ไม่ทั่วถึงเพราะมีคนหัวหมอไปขโมยพวกอุปกรณ์สูบน้ำนะฮะเอาไปขาย
ครับ อืม อืม โอ้โฮ เดือดร้อนสิครับแบบนี้
นี่ฮะ ใช่ฮะดูฮะเครื่องสูบน้ำพวกนี้เนี่ยมันเป็นโลหะ
เออ ครับ
นะฮะก็ไปขายขายได้หลักสิบหลักร้อยแต่ความเสียหายจริงๆหลักแสนนะฮะและนี่ยังไม่รวมพวกข้าวนาของพี่น้องเกษตรกรนะฮะที่เขาได้น้ำไม่ทั่วถึงคือมีเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ตำบลทุ่งวังอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ร้องเรียนตำรวจสภ.สตึกนะฮะว่าอุปกรณ์ท่อสูบน้ำมันหายสิบสองจุดฮะซึ่งมันเป็นของกรมชลประทานเขาส่งน้ำให้กับชาวบ้านให้กับชาวนานะครับตำรวจสภ.สตึกก็เลยเข้าไปทำการสอบสวนครับและจับกุมคนที่เอาไปชื่อนายฤทธิเกียรติหานคำอายุยี่สิบแปดปีนั่งหน้าคอตกแต่ที่มันสลด
ครับ ครับ
เลี้ยงคนเดียว
ที่สุดก็คือ เด็กหญิงวัยห้าขวบกอดพ่อไม่ไปไหน
อืม
พ่อเป็นผู้ต้องหาลักทรัพย์
ครับ
ขโมยบางส่วนของท่อสูบน้ำนะฮะ โดยนายฤทธิเกียรติหรือนายเบียร์สารภาพว่าขโมยจริงนะฮะแต่อ้างว่าทำไปเพียงแค่ครั้งเดียวก็คือถอดน็อตท่อส่งน้ำเจ็ดตัวเอาไปขายสี่สิบบาท แต่หลังจากนั้นเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้ขโมยแต่เป็นคนบอกเพื่อนแล้วเพื่อนก็ไปทำต่อเหมือนเป็นขบวนการเลยและเป็นคนเอาไปขายฮะมันก็ร่วมขบวนการชัดๆฮะโดยอ้างว่า
อืม อ๋อ ครับ
เอาพวกอุปกรณ์โลหะเหล่านี้ไปขายครั้งละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทและได้ค่าจ้างครั้งละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทที่ทำไปเพราะเอาเงินมาเลี้ยงลูกวัยห้าขวบที่อยู่ชั้นอนุบาลสองและเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวฮะเพราะเมียหนีไปแต่งงานใหม่ทิ้งลูกสาวไว้ให้เลี้ยงแล้วตัวเองก็ตกงาน
อืม ครับ
ดูสิฮะมันก็น่าสลดอ้างว่าตกงานต้องมาทำแบบนี้เพื่อหาเงินมาเลี้ยงลูกแล้วลูกเนี่ยก็เป็นลูกลูกที่แม่ทิ้ง
เออ อืม
นะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวอีก
แม่น้องไปไหนครับ
ก็มีแฟนใหม่แล้ว
อืม น้องกี่ขวบน้องอายุเท่าไหร่นะ
ห้า ห้าปีครับเขาให้เขาเขาแบ่งมา ร้อยสองร้อยเงี้ยครับ
ซื้อนมให้น้องด้วย ซื้อนมให้น้องด้วยครับ
ก็ ครับ
เพราะน้องได้เรียนหนังสือไหมครับเนี่ย
ก็เรียน
นี่ฮะแล้วน้องจะไปอยู่อย่างไร
อืม แม่ก็ไม่อยู่
ญาติ จะมาดูแลน้องขนาดไหนนะฮะหรือทางพมหรืออย่างไรนี่กลายเป็นปัญหาสังคมอีกทอดหนึ่งฮะ
ครับ ครับ
พ่อต้องเข้าคุกลูกเนี่ยโอ้โหดูสิก็กอดพ่อไม่ได้ไปไหนเลยอยู่สภ.สตึกนะฮะแต่สุดท้ายพ่อกับลูกก็ต้องแยกกันเพราะพ่อติดคุก
อืม ครับ อืม
ทางด้านของเจ้าหน้าที่อบต.ทุ่งวังคุณจิรศักดิ์บอกว่าไอ้ของที่มันเสียหายทั้งหมดนะฮะที่โดนขโมยไปเป็นอุปกรณ์ท่อส่งน้ำของกรมชลประทานท่านผู้ชมสิบสองจุดมูลค่าความเสียหาย หนึ่งแสนสองหมื่น บาทแต่มันขโมยทีเนี่ยเอาไปขายได้หลักร้อยรวมๆกัน ห้าหก ครั้งหลักพัน
โอ้
ถึงเจ้าตัวจะอ้างว่าขโมยให้ครั้งเดียวแล้วบอกเพื่อนเพื่อนไปขโมยต่อแล้วเจ้าตัวเนี่ยหลังจากนั้นเหมือนเป็นคนเอาไปขาย
ครับ อืม
ก็ผิดไปด้วยฮะโดนแจ้งข้อกล่าวหาลักทรัพย์ที่ใช้เพื่อสาธารณประโยชน์นี่ฮะส่วนผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนที่เป็นเพื่อนคนขโมยเนี่ยกำลังหลบหนีอยู่
ครับ เดี๋ยวตามต่อกันได้แน่นอน
อ้าวสงสารเด็กด้วยนะฮะกลายเป็นว่าพ่อที่อยู่ดูแลคนเดียวเนี่ยก็ต้องเข้าคุกแต่พ่อก็เลือกทางนี้ไปแล้ว
ครับทางที่ดีกลับมาก็กลับตัวกลับใจนะครับดูแลลูกต่อ